คุยกันหน่อยเรื่องของ Entertainment Complex นะคะมีคอมเมนต์จากทางบ้านบอกว่า
ครับ
50 ล้านพี่เอกร้องโอ้โหเลย นะคะเนื่องจากว่าอย่างนี้ค่ะหลายคนกังวลเนาะว่า Entertainment Complex เนี่ยนะคะที่เรียกได้ว่ามีคาสิโนอยู่ในนั้นด้วยอาจจะเป็นการไปมอมเมาคนไทยหรือเปล่าก็เลยมีข้อเสนอบอกเอาอย่างนี้คนไทยเข้าได้คุณต้องมีเงิน50ล้านนะคะเนื่องจากว่าเลขาธิการกฤษฎีกาบอกว่าอันนี้ก็เป็นตัวเลขกลมๆมาเนาะยังรับฟังความเห็นจากประชาชนอยู่แต่อยากให้โฟกัสเป้าหมายของ
ครับ ครับ
Entertainment Complex เนี่ยเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวนะคะเรื่องนี้คุณปกรณ์ นิลประพันธ์เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาค่ะเล่าถึงความคืบหน้าเนื่องจากว่าจะมี Entertainment Complex ได้เนี่ยเราต้องมีกฎหมายก่อน
ครับ
ซึ่งความคืบหน้าในการร่างกฎหมายฉบับนี้นะคะตอนนี้อยู่ในวาระที่2พอร่างกฎหมายเสร็จ ไปในเบื้องต้นเนี่ยก็มีการพิจารณาหลักการเรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลังพิจารณาวาระ2กันอยู่ก็นำไปรับฟังความเห็นจากประชาชนแล้วจะนำมาประกอบการพิจารณากันต่อทีนี้เรื่องข้อเสนออยากให้คนไทยที่เข้าได้เนี่ยคุณต้องมีเงิน50ล้านนะคะท่านบอกว่านี่เป็นเพียงแนวคิดเบื้องต้นประชาชนยังแสดงความเห็นกันได้นะคะก็ยอมรับว่าที่เคาะตัวเลขมาแบบนี้ไม่อยากให้คนไทยไปหมกมุ่นอยู่กับเรื่องนี้ทางคณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยไม่ได้เอาเรื่องการพนันเป็นหลักแต่เน้นแหล่งท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ
อันนั้นเป็นไอเดียเบื้องต้นก็ พี่น้องก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้ นะครับเป็นตัวเลขเบื้องต้นเท่านั้นเองจริงๆเราก็ไม่อยากให้พี่น้องไปหมกมุ่นอยู่กับเรื่องพนี้อยู่แล้วแล้วก็จริงๆเราไม่ได้เอาเรื่องพนันเป็นหลักอะครับเอาจริงๆนะ เราก็อยากให้เรื่องเป็น man made destination เป็นหลักนะอย่างนี้นะครับ ผมคิดว่า ถ้าเราใส่ตรงนั้นแน่นๆนะครับมันก็อาจจะกันไม่ให้พี่น้องคนไทยเนี่ยเข้าไป เล่นสิ่งที่เราไม่มอมเมาอะไรต่างๆเหล่านี้ได้เหมือนกันนะครับ
ท่านผู้ชมฮะผมมีตัวเลขคร่าวๆให้ท่านผู้ชมคิดตามครับท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าคนที่ฝากเงินเกิน50ล้านแต่ไม่เกิน100ล้านในบ้านเรามีกี่บัญชีครับมีจำนวนประมาณนะครับใช้คำว่าประมาณ 14,000 บัญชีครับ และพอ 14,000 บัญชีฟันธงเลยนะฮะบัญชีซ้ำเยอะครับผมอนุมานมาเองว่ามันเท่ากับรายชื่อมีประมาณกี่คนถ้าตัดพ่อลูกตัดตระกูลเดียวกันเนี่ยฮะไม่เกิน500คนฮะ ไม่เกิน500คนครับท่านผู้ชมฮะจากจำนวนประชากรประเทศไทย70กว่าล้านคนฮะ คำถามเหรอครับถ้าจะเปิด Entertainment Complex ให้คนไม่เกิน500คนเหรอครับ นะครับโจทย์มาอย่างนี้ครับถ้าเรามาตั้งต้นคือ1นะครับเราเอานโยบายของรัฐบาลเขาบอกว่าจะเอาของใต้ดินขึ้นมาบนดิน
ค่ะ
นะครับ คำถามก็คือว่าถ้าเราต้องการจะเอาของใต้ดินมาบนดินเนี่ยเราไปเอาคน500คน500คนกลุ่มนั้นเขาอาจจะไม่เล่นพนันก็ได้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นต้องดูความเหมาะสมครับอันที่สองสิ่งที่สำคัญที่สุดต้องตีความให้ถูกนะครับคาสิโนที่จะทำเนี่ยเราจะทำคาสิโนหรือจะทำคาสิโนออนไลน์คาสิโนผมเชื่อว่าคนขัดขวางน้อยแต่คาสิโนออนไลน์ต้องใส่ดอกจันเยอะๆนะครับคนไม่เห็นด้วยเยอะครับ
นะคะเพราะฉะนั้นต้องแยก2ประเด็นระหว่างกระตุ้นเศรษฐกิจอีกประเด็นหนึ่งคือคนที่เล่นใต้ดินอยากให้เขามาไว้บนดินเนี่ยมันคนละโจทย์กันนะคะดังนั้นต้องหารือกันในรายละเอียดอีกทีหนึ่ง
ครับ ใช่